ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อม ชาแนล53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันนี้มาเสนอเมนูราดหน้าหมูหมักสูตรโบราณนะครับเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับวันนี้ก็ใส่ผักคะน้านะครับ เอามาหั่นนะครับแล้วก็กะหล่ำปีแครอทนะครับแครอทหั่นบางๆนะครับเพื่อจะได้สุกง่ายๆนะครับผม ครับ เส้นหมี่ไวๆนะครับแช่น้ำสัก5 นาทีนะครับแล้วก็เอามา ตั้งเสด็จให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ใส่ตะแกรงนะครับแล้วก็มาใส่ชามไว้เตรียมลงผัดนะครับ แล้วก็หมูหมักนะครับใส่ไข่ไปด้วยนะครับ น้ำมันนิดนึงนะครับ นี่ครับเต้าเจี้ยวแล้วครับ ครับขาดไม่ได้นะครับเต้าเจี้ยวนะครับกระเทียมนะครับซีอิ๊วดำนะครับ ซอสปรุงรสกับน้ำมันหอยนะครับในถ้วยนะครับแล้วแป้งข้าวโพดนะครับ เตรียมให้พร้อมนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ทำน้ำซุปไปด้วยนะครับ นี่ครับรากผักชีกระเทียมบุบนะครับ ครับต้มน้ำซุปไว้ต่างหากนะครับจะมีความอร่อยนะครับ จากนั้นก็ผัดเส้นหมี่เลยนะครับ เส้นหมี่ที่เรา แช่น้ำไว้นะครับให้มันสะเด็ดน้ำนะครับจากนั้นก็มาลงกระทะนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วคนคลุกเคล้าให้ทั่วครับให้แห้งนะครับผม ครับ แล้วก็เสร็จนะครับพอคลุกเคล้าเสร็จก็ได้นะครับนี่ครับ เส้นหมี่นะครับแล้วก็มาทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันหน่อยนะครับกระเทียมทุบนะครับ ลงไปนะครับ คนให้เหลืองนะครับจากนั้นใส่หมูลงไปเลยนะครับ หมูที่เราหมักไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมใช้หมูสันในนะครับมาหมักด้วยไข่แล้วก็ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความนุ่มอีกครับ ปัจจัยสำคัญของราดหน้าก็คือเต้าเจี้ยวนะครับผม นี่ครับใส่ผัดลงไปเลยนะครับ เพื่อความหอมนะครับแล้วก็เข้าเนื้อกับหมูนะครับ กระเทียมเจียวก็มีความหอมด้วยครับผม จากนั้นก็เอาน้ำซุปมาใส่นะครับ ใส่ผักไปก่อนนะครับ ใส่ผักทุกอย่างลงไปผัดเลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำซุปครับ ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ทำง่ายทำอร่อยนะครับในครอบครัวนะครับหรือว่าจะทำขายก็ได้นะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับสักครู่แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเลยครับ ใส่น้ำซุปให้ท่วมผักนะครับพอประมาณนะครับ หอมน่าทานครับ ใส่น้ำซุปไปแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่พอเดือดนะครับเรา พอน้ำเดือดเราก็ใส่ แป้งลงไปนะครับ ผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับไม่คายตัวนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ ขั้นตอนผัดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยวนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะครับผม คนให้ทั่วนะครับให้มีความหนืด ข้นพอสมควรนะครับ ระหว่างใส่แป้งต้องคอยคนตลอดเวลานะครับไม่ให้แป้งมันเกาะตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่เพิ่มอีกหน่อยนะครับให้มีความหนืดเหนียว เข้มข้นนะครับผม ครับคอยคนตลอดนะครับไม่ให้แป้งมันเกาะตัวนะครับเพื่อนๆครับ นะครับน่ากินเลยครับเพื่อน น่ากินน่าทานนะครับ สูตรโบราณเลยครับผม ครับเสร็จแล้วครับโรยพริกไทยนะครับเพิ่มความหอมนะครับ ครับเดี๋ยวก็เอาใส่จานแล้วนะครับเราก็ราดลงไปเลยนะครับ จะเอาน้ำมากน้ำน้อยแค่ไหนก็ แล้วแต่นะครับ แล้วก็เติมเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงนี่ผมทำไว้เองหมดนะครับเพราะว่าส่วนมากจะทำกับข้าวทานเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกป่น น้ำส้มนะครับทำเองหมดครับแล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปนะครับ โรยหน้านะครับเพิ่มความหอมอร่อยกรุบกรอบนะครับ ครับ2 จานเลยนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับต้อม ชาแนล53นะครับนี่ครับเครื่องปรุงนะครับผมทำเองครับ น้ำพริกน้ำส้มก็ทำใส่ตู้เย็นไว้นะครับพริกป่นแล้วก็ คั่วแล้วก็ปั่นไว้นะครับใส่โหลเล็กๆไว้ครับไม่ต้องทำเยอะนะครับ เรียบร้อยแล้วครับอาหารวันนี้นะครับน่ากินน่าทานนะครับผม ครับขออนุญาตทานก่อนนะครับอร่อยอร่อยครับสวัสดีครับ